ไซส์นะครับมีโลครึ่งแน่ๆครับตัวนี้ บิ๊กๆเลย ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับก็เป็นแมตช์นะครับตกชิงหลิวของผมนะครับค่าหัว300แล้วก็เป็นนักตกปลา55สายนะครับก็ ผมไปถึงบ่อนะครับผมไม่ได้ถ่ายหัวเรื่องมาให้นะครับก็ถ่ายกลางเรื่องแล้วก็จบเรื่องเลยก็มีเหตุการณ์ ไม่คาดคิดของปลาเกิดขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนั้นเป็นไงก็ทางเจ้าของบ่อนะครับได้ลงปลานิลนะครับให้เรา600ประมาณ640โลนะครับแล้วก็ พอใกล้ถึงวันแข่งนะครับประมาณสัก2วันนะครับแล้วก็ทางเจ้าของบ่อได้ลงปลาทับทิมนะครับเพิ่มเพื่อเซอร์ไพรส์นะครับนักตกปลาอีก200โลนะครับ แล้วก็ถึงวันตกจริงนะครับเป็นวันอาทิตย์ที่31พฤษภาครับก็ มีนักตกปลามา เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ เกิดการขาดออกซิเจนของปลานะครับด้วยปลาความที่ว่าปลาทับทิม แล้วก็เกิดการน็อกน้ำของปลาทับทิมครับแล้วก็พาให้ปลาตัวอื่นเนี่ย ป่วยไปด้วยนะครับ ทางเจ้าของบ่อก็เปิดออกซิเจนนะครับเปิดออกซิเจนเสร็จแล้วก็ถามความสมัครใจนะครับของนักตกปลาว่า55สายครับใครจะกลับก็ได้นะครับแล้วก็ ใครที่มาไกลๆครับที่ยังจะอยู่ตกก็ได้นะครับ ก็ปรากฏว่าก็กลับไปเยอะพอสมควรนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ10คนได้นะครับแล้วก็ ผมก็อยู่ด้วยนะครับก็อยู่กะว่าตก เล่นๆไปนะครับก็ปรากฏว่าช่วงเช้านะครับเปิดออกซิเจนนะครับสังเกตว่าปลานั้นไปที่ออกนะครับช่วง7 โมงถึง8 โมงนะ ปลาไปที่ออกนะครับค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับแล้วปลาก็ไม่กินเหยื่อนะครับปรากฏว่าช่วงสายๆนะครับแดดเริ่มออกนะครับก็ ประมาณ9โมงนะครับถึง9โมงครึ่งนะครับ ปลาเริ่มลงครับปลาเริ่มลงลึกขึ้นนะครับลงลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ปลานั้นกินเหยื่อนะครับแล้วก็กินไม่ธรรมดาด้วยครับแล้วก็กินยับเลยก็โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ ก็นี่นะครับเป็นปลานิลนะฮะไซส์กว่าโลกว่าเลยนะ เป็นปลานิลไซโบ้นะ
ตีไข่แตกก่อน แต่เช้าแรกตัวเลย
<laughs>
ไปหาแล้ว
ก็ไซส์โลนะครับปลานิล ตัวนี้น่าจะมีโลกว่า พี่เพิ่งเดินมา
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เราก็ต้องกลัวมัน
วิ่งหนี
ไปแล้วมันกลับมันมาจองให้พี่พงษ์นะเมื่อเช้าเนี่ย
เฮ้ย สายยังว่างนะ ต้องมา
เอาแล้ว
โอ้นี่โบ
เนี่ยไซส์นี้น่าจะไซส์ปลาอ้อนเลย
ไซส์ใหม่ตัวนี้ไซส์ใหม่
ไซส์ใหม่ไง
ไซส์ใหม่
ไม่ใช่ของตะอ้อนละตะอ้อนตัวไม่นี้มีไซส์ของ
อยู่
พี่ใหญ่
ก็เด็ก
เนี่ยเดี๋ยวมันก็อยู่เดี๋ยวมันก็ขายป่า
เนี่ยนะครับเป็น ปลานิลนะครับไซส์โลนะ
ขายอยู่
ไซส์แบบอ้วนๆเลยนะครับ
มันอยู่น้ำเสียบน้ำเดี๋ยวมันก็ขาย
อุ้ยตกกระจาย
กินหอยนุเข้าปากกันเลย
เฟสทิ้งมั่ง
แต่มีตรงเจ้าปลาครับนั่นอยู่ก็จุดอยู่
กลับมาหมดเลย กลับไปหมดเลย
คันพี่พงก็ไม่ได้มานะ
โอ้ผมยังไม่ได้ลงรถเลยนะเมื่อวานนะ
ไปใหญ่ๆเลย
อ้าวล่วงเข้าล่วงออก
นี่ เอาแล้วโดดออกอีก
นะพี่ล่วงเข้าล่วงออก อ๋อรอดไป
หมายความว่า
ปลา ตรงนั้นพอได้
มาได้
เกียร์โทรศัพท์มาปะนะ
ว่าจะเติมปลาเพิ่มอีกไหม คุยเมื่อวานอยู่ว่าจะเติมปลาเพิ่มอีกสัก100
ก็เป็น ไซโลนะอีกหนึ่งตัวนะช่วงนี้ก็เริ่มเข้าเรื่อยๆแล้วนะครับ
ก็เมื่อเช้าคุยกับพี่
ตอกตอกตอกน่าจะเข้าปากนั่นไงเข้าปาก ตอกจึ๊กเลย
ไหลหรือตอก
ตอก
พอเดียว นี่ซ้ายขวาเลย
ก็ตัวนี้นะครับตัวนี้เต็มปากเลยนะครับ ตอกจึ๊กเลย
ข้าวป่ะ
ไป
รับได้
ตกปลาไอ้ปลากินเลย ไปแล้ว ไปอย่างนี้
จมที่ดินแล้วจมตาย
ไม่รู้จะต้องตั้งเผื่อๆหน่อยน้ำดูดนะน้ำไม่นี่มันดูดเยอะมัน เขาตั้งไว้6 เซนมันก็ ไหลสุด จอบ
โอ้โหขอบคุณครับเต้ย
โหพอดีเลย
เป็นบ้านแล้ว
มันก็ต้องเก็บปลาครึ่งหนึ่งอะดิเนี่ยปลาหลอกไง
เรือนกวัดก็เต็มปากเลยบรรลัยไส้เลย
ไหว ไกล
ถามว่ากินแกงนกกวักเปล่า
ฮะ
นกกินผัดนกกวัก
เออนี่ไม่ค่อยออกไม่ออกไม่เข้าเลยเมื่อก่อนไม่เข้าเบียดเลย
นุกไปแล้วนะ
เออ
ไปแล้วนะ
อีเหลี่ยมใหญ่อะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งตามไม่ทิ้ง
รถเด็กอีก โอ้โหติดอะไรวะ
นี่ครับเปิดข้อง
โอ้ โอ้ เวฟสุด
เดือนมีไหมเดือน
โอ้โห
ไม่ขึ้นเลยครับดำอย่างเดียว
เมื่อก่อนยังกินนะปลาเมื่อก่อนกินปลากระชังไม่ค่อยกิน เมื่อวานนี้ก็ไปต้มปลาปลาไม่กิน
โอ้โห หมดแขน
เป็นของกู้เลยนะ
เนี่ยไหนวะ
ไม่ให้เห่าหัวขึ้นกูจะตักไงแล้ว
ปาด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 
ลงไปทางกูเลยนะ
ไม่เลยครับนี่ครับตัวนี้ ว้าว ไซส์นะครับมีโลครึ่งแน่ๆนะตัวนี้ บิ๊กเลย ไม่โทรศัพท์ใส่ลูกไหนมาแล้ว ก็เดี๋ยวดูนะครับกระชังนี้นะครับของน้าพี่คนนี้เขานะครับ โหสุดยอดมากเลยครับเป็นปลานิลไซส์โลกว่าทุกตัวเลยนะครับ
ปลาโบครับปลาโบ
ไซส์โบโบเลยนะครับ บ่อสอทอนะครับโห มี10กว่าแน่นะครับ10กว่าตัวแน่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับของผมกับของพี่พงษ์นะครับ ก็เป็นปลานิลนะครับไซโบเหมือนกันนะครับโลกว่าทุกตัวเลย ก็มีทั้งหมดนะครับ14ตัวนะครับ ก็ ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย โอ้โห แน่นๆเลยครับไซส์ใหญ่ทุกตัวครับ